สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานในส่วนของ เมนู Media Generator นะครับซึ่งจะเป็นเมนูที่เราจะใช้ในการ gen วิดีโอนะครับผมเป็นวิดีโอไวรัลต่างๆนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เรามีการ export ในส่วนของตัวไฟล์ JSON ออกมาแล้วนะครับใน ขั้นตอนของการสร้าง Viral Blueprint นะครับผม เดี๋ยวเราไปกันที่หน้า Google Flow นะครับผมหรือว่าตัว Veo 3 นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ ให้ทำการตั้งค่าตามนี้นะครับเลือกเป็นแท็บวิดีโอนะครับแล้วก็เปลี่ยนข้อความเป็นวิดีโอนะครับ ในส่วนของ Output นะครับก็สามารถที่จะเลือกได้ว่า ให้เป็น แนวตั้งหรือแนวนอนนะครับแล้วก็จำนวนกี่ Output นะครับ ตอนนี้นะครับเครดิตจะถูกหักครั้งละ 10 เครดิตนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเครดิตที่ผมมีประมาณ 40,000 กว่าเนี่ยครับ มันน่าจะเพียงพอนะครับมันค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ผมก็ gen มาเยอะนะครับก็ยังเหลืออยู่ 42,000 นะครับ จากนั้นนะครับทำการเปิดในส่วนของตัว extension ขึ้นมานะครับ สักครู่นะครับ ตัว extension ของเรานะครับก็ตรวจสอบว่าอยู่ที่หน้า Google Flow เรียบร้อยนะครับแล้วก็ สคริปต์พร้อมทำงานนะครับแล้วก็ Media File เนี่ย น่าจะดึงจากหน้าอื่นนะครับมีอยู่ 9 ภาพตรงนี้นะครับ พอดีผมสลับกลับไปกลับมานะครับเมื่อสักครู่ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้ข้ามไปก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของชื่อโฟลเดอร์นะครับตัวไฟล์ที่เราสร้างเนี่ยมันจะถูกดาวน์โหลดไปไว้ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดอัตโนมัติเลยนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของตัวหน่วงเวลานะครับแนะนำที่ 90-120 วินะครับป้องกันการติด rate limit นะครับ หรือใครอยากจะลองลดลงมาอีกนิดนึงก็ได้นะครับลองดูนะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกเป็นวิดีโอนะครับแล้วก็ เลือกเป็นสร้างแล้วก็ดาวน์โหลดไปด้วยเลยนะครับ จากนั้นทำการเลือกไฟล์ prompt นะครับ ไฟล์ prompt เป็นไฟล์ที่เราทำการ export มาจากขั้นตอนก่อนหน้านี้นะครับในขั้นตอนของการสร้าง Batch นะครับผม นี่ครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมสร้างไว้นะครับ เนี่ยทำการอ่านค่าแล้วนะครับก็มีทั้งหมด5 prompt นะครับเป็น prompt ที่เรา generate ไว้นะครับ ให้เราทำการเริ่มทำงานได้เลยนะครับ ระบบก็จะทำงานตามนี้นะครับ ทำการกรอกค่าให้นะครับแล้วก็ทำการ generate วิดีโอให้นะครับหลังจาก generate วิดีโอเสร็จนะครับก็จะทำการดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องของเรานะครับซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยครับผมแนะนำให้เปิดทิ้งไว้ตอน กลางคืนก็ได้นะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะใช้ เวลาทำงานนานนะครับ บวกกับนะครับในส่วนของตัวสเปคเครื่องด้วยนะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ อันนี้ต้อง support กัน เพราะว่าถ้ามันช้าก็จะเหมือนเครื่องผม ซึ่งใช้เวลาแต่ละ prompt เนี่ยนานนะครับ ในส่วนของสถานะตรงนี้นะครับ ก็จะมีบอกว่าทำงานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ จาก 5 prompt นะครับ ก็คิดเป็น job ละประมาณ 20%นะครับ อันนี้ก็จะบอกว่ากำลังสร้างงานที่0/5นะครับ 0 ก็คือกำลัง run งานที่ 1 นะครับ ถ้างานที่ 1 สมบูรณ์ปุ๊บนะครับ ก็จะขึ้นเป็น1/5 พองานที่ 2 สมบูรณ์ปุ๊บนะครับ ก็จะเป็น2/5 ไปเรื่อยๆนะครับ มี fail เท่าไหร่ มีสำเร็จเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีรายงานบอกตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรียบร้อยนะครับกำลังประมวลผลนะครับผม อันนี้เป็นแมว 3 หัวนะครับที่ชายหาดภูเก็ตนะครับผม หลังจาก gen ภาพแรกเสร็จนะครับ ระบบจะทำการรอประมาณที่เราตั้งไว้นะครับ ก็คือตัวนี้ 90 วิตรงนี้ครับ นี่ครับ เมื่อสักครู่มีการดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองดูในส่วนของตัวไฟล์ดาวน์โหลดนิดนึงนะครับ นี่ครับ